การคำนวณหาขนาดของวัตถุภายใต้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบโดยใช้ micrometer วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ stage micrometer ocular micrometer กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ ในกรณีที่สิ่งมีชีวิตมีขนาดเล็กมาก ไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า เราจะมีวิธีอย่างไรในการวัดขนาดของสิ่งมีชีวิตได้อย่างแม่นยำภายใต้กล้องจุลทรรศน์ micrometer เป็นสเกลที่อยู่บนแผ่นกระจก ประกอบด้วย ocular micrometer และ stage micrometer การหาขนาดวัตถุภายใต้กล้องจุลทรรศน์โดยใช้ micrometer เป็นวิธีที่วัดขนาดของวัตถุได้อย่างแม่นยำ micrometer ประกอบด้วย ocular micrometer และ stage micrometer ซึ่งมีสเกลอยู่บนแผ่นกระจก การหาขนาดของวัตถุทำได้โดยนำ ocular micrometer มาเปรียบเทียบกับสเกลของ stage micrometer เพื่อคำนวณหาความกว้างของช่องบน ocular micrometer ที่แต่ละกำลังขยาย จากนั้นนำมาวัดขนาดของวัตถุ การใช้งาน ocular micrometer จะใส่บริเวณเลนส์ใกล้ตา ส่วน stage micrometer ใช้วางบริเวณแท่นวางวัตถุ stage micrometer เป็นแผ่นกระจกมีขนาดเท่ากับกระจกสไลด์ มีสเกลที่มีความละเอียดแตกต่างกัน แบ่งออกเป็นช่องเล็กๆ ซึ่งขนาดของแต่ละช่องสามารถสังเกตได้จากที่เขียนระบุไว้บน stage micrometer ในการศึกษาครั้งนี้จะใช้ stage micrometer ที่แต่ละช่องมีขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร มีทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อย ช่อง ocular micrometer เป็นแผ่นแก้วบางและกลม ตอนกลางของแผ่นแก้วมีสเกล แบ่งออกเป็นช่องเล็กๆ อาจมี ห้าสิบ ช่อง หรือ หนึ่งร้อย ช่อง ซึ่งในการศึกษาครั้งนี้ใช้แบบ หนึ่งร้อย ช่อง หลักการวัดขนาดโดยใช้ micrometer ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ จะเป็นการเปรียบเทียบสเกลของ ocular micrometer กับสเกลของ stage micrometer แล้วคำนวณหาว่า หนึ่ง ช่องบน ocular micrometer มีขนาดกว้างเท่าไหร่ที่กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุขณะศึกษา เพื่อนำค่าที่ได้ไปคำนวณหาขนาดของวัตถุ ซึ่งทำได้โดย เลื่อนหาสเกลของ ocular micrometer ที่ซ้อนทับกันพอดีกับสเกลของ stage micrometer การหาขนาดช่องของ Ocular Micrometer เริ่มโดยเลื่อนหาสเกลที่ซ้อนทับกันพอดีของ Ocular Micrometer กับ Stage Micrometer เช่น เมื่อใช้เลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยาย สี่ เท่า พบว่าช่องของ Ocular Micrometer สี่สิบ ช่องซ้อนทับกันพอดีกับ หนึ่งร้อย ช่องของ Stage Micrometer จากนั้นนำมาคำนวณ สี่สิบ ช่องของ Ocular Micrometer เท่ากับ หนึ่งร้อย ช่องบน Stage Micrometer ดังนั้น หนึ่ง ช่องของ Ocular Micrometer เท่ากับ สองจุดห้า ช่องบน Stage Micrometer หนึ่ง ช่องบน Stage Micrometer เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ดังนั้น หนึ่ง ช่องของ Ocular Micrometer มีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มิลลิเมตร เมื่อใช้เลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยาย สิบ เท่า หนึ่งร้อย ช่องของ Ocular Micrometer เท่ากับ หนึ่งร้อย ช่องบน Stage Micrometer ดังนั้น หนึ่ง ช่องของ Ocular Micrometer เท่ากับ หนึ่ง ช่องบน Stage Micrometer หนึ่ง ช่องบน Stage Micrometer เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ดังนั้น หนึ่ง ช่องของ Ocular Micrometer มีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร เมื่อใช้เลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยาย สี่สิบ เท่า หนึ่งร้อย ช่องของ Ocular Micrometer เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า ช่องบน Stage Micrometer ดังนั้น หนึ่ง ช่องของ Ocular Micrometer เท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ห้า ช่องบน Stage Micrometer หนึ่ง ช่องบน Stage Micrometer เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ดังนั้น หนึ่ง ช่องของ Ocular Micrometer มีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ห้า มิลลิเมตร ตัวอย่างการคำนวณหาขนาดของพารามิเซียม การหาขนาดพารามิเซียมภายใต้กล้องจุลทรรศน์เมื่อใช้เลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยาย สี่ เท่า เริ่มจากให้เอา Stage Micrometer ออกจากแท่นวางวัตถุ จากนั้นใส่สไลด์พารามิเซียมที่ต้องการศึกษาเข้าไปแทน จะเห็นว่าเมื่อใช้เลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยาย สี่ เท่า พารามิเซียมมีขนาดเท่ากับ แปด ช่องของ Ocular Micrometer จากการเทียบกับ Stage Micrometer หนึ่ง ช่องสเกลของ Ocular Micrometer มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มิลลิเมตร ดังนั้น พารามิเซียมจึงมีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เมื่อใช้เลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยาย สิบ เท่า พารามิเซียมมีขนาดเท่ากับ สิบเก้า ช่องของ Ocular Micrometer จากการเทียบกับ Stage Micrometer หนึ่ง ช่องสเกลของ Ocular Micrometer มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ดังนั้น พารามิเซียมจึงมีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า มิลลิเมตร เมื่อใช้เลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยาย สี่สิบ เท่า พารามิเซียมมีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบหก ช่องของ Ocular Micrometer จากการเทียบกับ Stage Micrometer หนึ่ง ช่องสเกลของ Ocular Micrometer มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ห้า มิลลิเมตร ดังนั้น พารามิเซียมจึงมีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหกสอง มิลลิเมตร ถ้าเปลี่ยนกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ จะต้องเปรียบเทียบสเกลของ Ocular Micrometer กับ Stage Micrometer ที่กำลังขยายนั้นใหม่เสมอ เพราะจากภาพจะเห็นว่า ขนาดของช่องหนึ่งช่องบน Ocular Micrometer จะเปลี่ยนแปลงตามกำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์ ในขณะที่สเกลบน Stage Micrometer จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะวัดขนาดของพารามิเซียม โดยใช้กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเท่าใด ก็จะได้ขนาดใกล้เคียงกัน แต่ที่เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายสูงขึ้น จะสามารถวัดได้ละเอียดและแม่นยำยิ่งขึ้น